โครงการให้ความรู้เบื้องต้นการคัดแยกขยะ ณ บ้านเด็กกำพร้ายินดี ตำบลแม่แฝก อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ กำเนิดขึ้นจากเจตนารมณ์ของผู้จัดทำที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการเสริมสร้างความรู้ด้านการจัดการขยะให้กับเด็ก โดยเฉพาะในสถานที่ที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงองค์ความรู้และทรัพยากรสนับสนุน เด็กๆที่บ้านเด็กกำพร้ายินดี ไม่เพียงเป็นผู้รับการดูแลเท่านั้น แต่ยังเป็นอนาคตของสังคมที่สามารถเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ หากได้รับการปลูกฝังความรู้และทัศนคติที่ถูกต้องตั้งแต่เยาว์วัย โครงการนี้มุ่งเน้นการสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับประเภทของขยะ วิธีการคัดแยกขยะอย่างถูกวิธี รวมไปถึงผลกระทบจากการจัดการขยะที่ไม่เหมาะสม ผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นความสนุกสนาน เข้าใจง่าย และสอดแทรกความรู้เชิงปฏิบัติ เพื่อให้เด็กๆสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเชิงบวก ไม่เพียงแต่ในตัวเด็กๆเท่านั้น แต่ยังสามารถส่งต่อความรู้สู่ผู้ดูแล ครอบครัว และชุมชนโดยรอบได้อีกด้วย ในโอกาสนี้ พวกเรานักศึกษาหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณบ้านเด็กกำพร้ายินดี ที่ให้การสนับสนุนอย่างดียิ่ง รวมทั้งขอขอบคุณผู้ดูแลและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ให้ความร่วมมือในการดำเนินโครงการเป็นอย่างดี ความร่วมมือในครั้งนี้ ไม่เพียงเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการเรียนรู้นอกห้องเรียนเท่านั้น หากแต่ยังเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมเล็กๆ ที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในอนาคตของเด็กๆและสังคมโดยรวม
วันนี้เราได้เห็นความตั้งใจของน้องๆทุกคนที่พร้อมเรียนรู้และทำให้เราเชื่อว่าความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เราทำในวันนี้จะส่งผลใหญ่ในวันข้างหน้า และพี่รู้สึกยินดีและภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดความรู้ของการแยกขยะให้กับน้องๆ น้องๆให้ความร่วมมือและสนใจเรียนรู้อย่างน่าประทับใจ ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ให้ทั้งความสนุกและสร้างประโยชน์แก่สังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ
การคัดแยกขยะเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ แต่ความรู้ที่ได้มาร่วมกันจะเป็นแรงบันดาลใจที่ต่อยอดให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยโลกร้อนของเรานะครับ
การเรียนรู้ที่ไม่เคยหยุดที่ห้องเรียนนะคะ วันนี้พวกเราก็ได้เรียนรู้กันจริงๆว่าทุกการกระทำเล็กๆของเราสามารถทำให้โลกดีขึ้นได้ค่ะ
พี่ๆหวังและเชื่อมั่นว่าเมื่อพวกเราทุกคนมีความรู้ และพร้อมที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆ โลกนี้จะน่าอยู่ขึ้น เพราะทุกคนล้วนมีพลังในการเปลี่ยนแปลงครับ
สำหรับวันนี้นะครับ เราไม่ได้แค่สอนการแยกขยะครับ แต่เราได้มอบความหวังและความรู้ที่จะให้พวกเราทุกคนนะครับ ร่วมมือกันและสร้างโลกที่สะอาดและยั่งยืนได้นะครับ
ชอบทำท่าไอ้นี้ เราสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อช่วยลดขยะ
ใช้ถุงผ้า
ใช้ถุงผ้า
แทนถุงพลาสติก
ใช่ ถูกต้อง
ดังนั้น วันนี้เราไม่ได้มาแค่สอนการคัดแยกขยะ แต่ยังปลูกฝังความคิดเรื่องการรักษาสิ่งแวดล้อม และการแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับโลกในอนาคต เพราะทุกๆ การกระทำเล็กๆ ของน้องๆ มีผลต่อโลกนี้ การที่น้องๆ เริ่มเข้าใจเรื่องการคัดแยกขยะ นั่นคือการเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ และการคัดแยกขยะไม่ใช่แค่การแยกขยะในถัง แต่เป็นการแยกแยะความรับผิดชอบที่เรามีต่อโลกใบนี้ และพี่ๆ ก็หวังว่าจากวันนี้ไป เมื่อน้องๆ เห็นขยะ น้องๆ จะไม่ได้เห็นแค่ขยะ แต่เห็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงให้โลกน่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ